ครับวันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับ ติดตาม AI อยากเรียนรู้เรื่อง AI มาที่ช่องครูวัยเก๋ากันนะครับ วันนี้ก็จะแนะนำ AI ซึ่ง ที่จริงมีมานานแล้วนะผมเคยทำคลิปไว้นะครับก็คือตัว Grok ที่ เป็นของ Elon Musk นะครับที่ถือว่าก็สุดยอดนะเดี๋ยวดูมาว่า Grok วันนี้ณวันนี้จะมีตัวอัปเดตอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เดี๋ยวผมเข้า Google นะครับ ผมก็ search หาคำว่า Grok นะครับ G R O A G R O K จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ แล้วคลิกเข้าไปเลย ทีนี้ละเราก็จะคลิก Sign in ก่อนเนาะ Sign in ไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปเลือก Log in with Google นะครับ เราก็เลือก Gmail ที่เราต้องการ แล้วก็พิมพ์ password ต่อไป คลิกถัดไปเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า Grok ณวันนี้มี เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆมาบ้างนะครับ พอเข้าสู่หน้า Grok ตรงนี้ โอ้ Super Grok อัปเกรดนะถ้าอัปเกรดนี่เท่าไหร่เนี่ยถ้าอัปเกรดดูนะครับฟรี นะมี limit นะครับก็แค่ Grok 3เนาะถ้า30 เหรียญนะก็ประมาณ700 กว่าบาทเนาะก็จะเป็น อีกเวอร์ชันหนึ่งละก็เป็น Grok 4นะต่อเดือนหรือ300 บาทต่อเดือน300 เหรียญต่อเดือนก็ได้แล้วแต่นะโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองมาใช้ตัวฟรีกันก่อน ผมก็จะเอาไงที่ช่วยนะครับช่วย สร้างภาพนะครับนก สีสัน สวยงามนะกำลังบินอยู่ในป่าที่ เป็น ธรรมชาติสวยงามน่านะครับ ช่วยสร้างภาพนกสีสันสวยงามกำลังบินอยู่ในป่าที่เป็นธรรมชาติที่สวยงาม อันนี้ เราก็ต้องดูนะครับอันนี้ ให้ช่วยเขียนพร้อมเนาะ มาช่วยเขียนพร้อม อันนี้เราจะอยู่ในตัวแชทนะครับในตัวแชท นะครับเราจะมีตัวเนี่ยนะครับ เราบอกให้ช่วยเขียนพร้อมให้หน่อยปึ๊บ โอเคเราก็ต้องบอกเขาว่า เรา อายุเกิน18โอ้โหแป๊บเดียวเสร็จแล้ว โอ้เสร็จแล้วเห็นไหมครับก็เราบอกไม่ต้องเขียนพร้อมเลยสร้างให้เลยเสร็จ นะมี style change ด้วยนะครับมี addition มีเนี่ย พอเสร็จแล้วแล้วมันจะมีแล้วเราก็ดาวน์โหลดเก็บไว้เนาะโอ้ไม่ต้องเขียนพร้อมเลยสร้างให้เราเลยนะครับพอเราได้เสร็จแล้วเราก็คลิก make video ได้เลยนะ ไม่ต้องไปคลิกอะไรนะเราลองคลิก make video ปึ๊บ เดี๋ยวเราดูนะครับกำลังอย่างนี้ละ โอ้ไม่ต้องเลย นะไม่ต้องเขียนเพราะไม่ต้องอะไรให้ยุ่งยากเลยครับเดี๋ยวฉันสร้างให้เสร็จเลย โอ้โหนี่ แต่ว่าจะลองดูนะครับว่าเอ๊ะเขาทำอะไรยังไง นะนี่ เดี๋ยวลองเพลย์ดูนะครับเพลย์ได้ไหม อันนี้เป็นวิดีโอยัง make video นะครับเดี๋ยวเราดูนะครับ play อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะครับพอเป็นวิดีโอแล้วจะทำเป็นอย่างไร ปึ๊บ เห็นไหม โอ้โหถือว่าสุดยอดนะครับ เดี๋ยวเราคลิกให้เต็มเนาะแล้วเราก็สั่งมีเสียงด้วย โอ้โห นอกจากจะเคลื่อนไหวแล้วยังมีเสียงให้เราด้วยนะครับเราดาวน์โหลดเก็บไว้เลยโอ้โหสวยๆอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวเราลองเอาใหม่นะ เดี๋ยวลอง back กลับมาที่ตัวนี้ก็ได้นะครับที่ยิงสร้างเสียงก็ได้เนาะเรามาสร้างรูปภาพตรงนี้ก็แล้วกันนะคลิกที่สร้างรูปภาพ นะครับโอ้มีที่เขาทำไว้อะไรเยอะแยะเลยมากมาย สวยๆงามๆเดี๋ยวนี้เรามาตรงนี้นะครับ เราก็บอกช่วยสร้างภาพ ผู้หญิง ชาวเอเชียนะครับญี่ปุ่นกันแล้วกันนะ ผมยาว สวย เอาน่ารักอีกต่างหากนะ กำลังเดิน เล่นอยู่ บริเวณ ชายหาด ที่สวยงามโอเคนะครับช่วยสร้างภาพปึ๊บ มาละเดี๋ยวดูนะครับเขาสร้างให้เรากี่รูปเร็วรวดเร็วมาก โอ้โหเห็นไหมถ้าบริเวณชายหาดเขาก็ให้ชุดของเราที่เหมาะสมกับชายหาดเลย นี่ เดี๋ยวนะดูนะ3 6 9 12 15 18 21โอ้โหกี่รูปนับไม่ถ้วน โอ้ดูสิครับ โอ้จะเอากี่รูปล่ะ โอ้โห เมื่อกี้ตอนทำนกทำผมทำเซิร์ฟไปดูนะนี่ผมก็ดาวน์โหลดทีนี้ เราสามารถที่จะทำตรงนี้นะให้เป็นวิดีโอได้เราจะเอารูปไหนเป็นวิดีโอล่ะ ผมเอารูปเอานี้อ่ะ เป็นวิดีโอ make วิดีโอเลยนะปึ๊บ เดี๋ยวดูนะครับพอ make วิดีโอเสร็จจะเป็นอย่างไร โอ้โหหน้าตาสวยๆทั้งนั้นใส่ชุดให้เสร็จ กี่รูปไม่นับไม่หวั่นไม่ไหวนะ เห็นไหมครับ คลิกเข้าไปดูพอเราคลิกแล้วเราถึงจะดาวน์โหลดได้เนาะปึ๊บนี่ มีเสียงคลื่นด้วย โอ้โห เดี๋ยวอันนี้เป็นวิดีโอเนาะอันนี้เป็นรูป นะครับอันนี้ถ้าเราจะดาวน์โหลดรูปเก็บไว้เนาะเราก็คลิกที่ดาวน์โหลดรูป นะครับอันนี้คือดาวน์โหลดรูปเนาะ เป็นไหมเป็นไหม ถ้าเราต้องการดาวน์โหลดรูปภาพเนาะเราคลิกเมาส์ข้างขวานะครับแล้วบันทึกรูปภาพเป็น เราก็ไป โอเคเดี๋ยวเราบันทึกชื่อเนาะ นะถ้าเราคลิกที่วิดีโอเราสามารถดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเราต้องการ อันนี้ปิดเสียงเนาะ เปิดเสียงได้ ถ้าเราต้องการบันทึกรูปภาพคลิกมาข้างขวานะแล้วก็บันทึกรูปภาพเป็น สวยงามมากนี่รูปที่ออกมานะครับอันนี้คือวิดีโอนี่คือรูปภาพ นะ โอ้โห เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ ถือว่า สุดยอดมากๆนะสุดยอดมากๆเลยเราสามารถที่จะทำไมครับ ให้เขาสร้างภาพให้เนาะให้เขาสร้างภาพให้เสร็จแล้ว แต่ละภาพเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เห็นไหมตัว image ตัวนี้นะตัว image ตัวนี้นะครับเห็นไหม นี่เราจะสร้างโอ้โหเอารูปนี้เป็นวิดีโอไหม นะรูปนี้สวยนะครับเป็นวิดีโอเนาะ บันทึกเป็นวิดีโอปึ๊บ โอ้โหยอดเยี่ยมมากๆเลย เห็นไหมโอ้โหมี เมื่อกี้ไม่อยากจะนับเนาะ ว่ากี่รูป โอ้โห นี่ สวยงามมาก คลิกเข้าไป ดาวน์โหลดสักหน่อยนึง นะครับ ถ้าจะเซฟรูปภาพทำไงเซฟเครื่องหมายรูปภาพ image นะแล้วก็บันทึกรูปภาพเป็น เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะหยุดที่วิดีโอก็แล้วกันนะครับเปิดเสียงหน่อย เป็นไงครับเป็นไงครับถูกใจไหมครับลองไปทำดูนะครับ ทำให้เขียนพร้อมให้เขาสร้างรูปภาพอะไรก็ได้ที่เราคิดนะครับที่เราจินตนาการหรือที่เราอยากได้ ในช่วงเวลาไม่กี่วินาทีก็จะได้รูปภาพแล้วไม่ใช่รูป2รูปนะครับหรือบางที่นะสูงสุด4รูปนี่โอ้โหกี่รูป นะนับไม่ถ้วนเลยแล้วเราจะต้องการรูปไหนที่เป็นวิดีโอเราก็คลิก make video แล้วก็สร้างวิดีโอให้เราเลย สุดยอดมากๆยกนิ้วให้สำหรับ AI ตัวนี้อย่าลืมนะครับถ้าคลิปนี้ถูกใจช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋าไว้นะครับสวัสดีครับ